แค่นั้นไปต่อ เกิดมาบ่เคยเฮ็ดไฮ่มันจักเทื่อ เคยแต่ไปขุดจ้างเขา ปีนี้บ่ให้นาว่าง ใส่แม่งเบิด จ้างเบิดเป็นหมื่นน่ะ ไปขายสิได้จักบาท เฮ็ดเอาฝุ่นใส่นานะ ดูบ่เข้าฮ่อม แม่ใหญ่ทองแปน แม่ใหญ่ทองแปนเพิ่นว่าดูบ่เข้าฮ่อม ปลายมันวาวตัดถิ่ม
เอาบ่อีโต้
เอาใส่แฮงเอา
คือบ่เห็นอันโต้ลุงศรีอยู่หั่นล่ะ เห็นล่ะ
มันเอาเมือ
บ่ อยู่หั่นล่ะ ลาวไว้ข้างต้นไม้ หนูบ่เห็น
อันนั้น สิได้กินแต่บักบดกับบักบอนเด้อ
<laughs> ไปเบิดคือเก่า
บ่ ลอยไปสองคน
จะพังแล้วเนี่ย
เอาไปเลย เอาไปเต็ม เมื่อยก็เศร้าลูกละ เศร้าไม่แห้ง บ่เมื่อย บ่เมื่อยบ่ บอกมันโลดผู้ใดบ่มาได้กินแต่บักหวานกับบักบด มาปลูกมัน มาปลูกมัน สิพารวย ตักน้ำ เห็นปากบ่ ปากงามงามปาก <laughs> แม่บ่ได้อ่านเด้อลูกหลานเดี๋ยวแม่สิอ่านย้อนหลัง แม่อยู่ไกล เหงาลูกเหงาหลาน เศร้าล่ำก็ มา ปลูกมันเอาเงินไว้ใส่นอจ้า รักษาสุขภาพไม่เด้อจ้า
ฮะ
เมื่อยบ่ ยัง
ต่อไป
เฮ็ดเองบ่
อืม
คือดีแท้ คือดีหมแท้
เนี่ยไปที่
เฮ็ดหยังล่ะลูกหลานมันสิบ่เมื่อย กูบา มันแพ้เปรียบกัน พวกมันบ่มาเฮ็ดนั่น เงินก็บ่ได้กินก็บ่ได้กินมึงเอาเงินผู้ละ500ดีมากเอาไหม
ได้ละ
เอาไหมเอาไหม
พวกมึงไม่ได้มาเฮ็ดเลย พอแล้ว ฮะ เอามัน500ดีกว่าพวกมึงไม่ได้เฮ็ดเอามันก็เอาเปรียบกูซะเนาะ
เออพวกเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ
ก็ เอา500ดีกว่า
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่น้อถนอมสุขภาพเด้อคุณแม่ทองแปน
เพราะพวกมึงเขาไม่ได้มาเฮ็ดเลย
ถนอมอยู่จ้า คำมากอะ คำมากก็กินกาแฟ ตีห้าก็กินกาแฟ
เพียงแค่
2 โมงเช้าก็กินกาแฟ เที่ยงก็กินกาแฟ ปานนั้นก็นอนโกนทวนทวน
ก็มันนี่หนีไปละ
เอาบ่อยู่ดอกเอาข่อยบ่อยู่ดอกข่อยกันข่อยสินอน
ใช่ไหม
กาแฟว่า เขาส่องกับเขาส่องเถอะ เงินก็ไว้ธนาคารนั่นน่ะลูกละ บ่ไว้นำเจ้าของดอก อัน ปลูกเครื่องบักแตงกวาปลูกเครื่องแตงโมปลูกเครื่องมันปลูกเครื่องผักบัวปลูกเครื่องผักกาด มันก็เจ๊งเจ๊งอยู่บ้านนี่ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อแม่ว่า ไปยังไอโดไปยังลูก ไอปอนไหม ฮะ เบิดแล้วบ่หำ เบิดเท่านี้บ่ เออ พ่ออยู่ดอก เหลือก็สิเหลือบ่หลาย มื้อนี้เขาก็มาสัมภาษณ์แม่ก็ได้เงินไหน
ได้เท่าไหร่ พันเดียว ที่ห้าแท้ เอาเงินดีกว่าหน่อย เอาเงินดีกว่าเนาะเอาดีตัวตัวอยากได้ยังก็ไปซื้อเอาตัว ง่ายกว่าอีกไปกินเฮ้ยอิ่มเดียวก็หายไปเลยเฮ้ย เฮ้ยตัวอยากได้ไง
เอาเงิน 500ก็ ไปสองคนก็บอกปอนกันจะไปกินสองคนเท่านั้น
แมน
ออกกันผู้ละร้อยใช่
แค่ตัว ดีกว่าอีก
บอกเวีย อันกูสิเลี้ยงแต่บอกปอน
ที นี้ดัดคนที่มาบ่มาเฮ็ดงาน
ผู้ใดแก่ขี่กันมาน่ะ
บ่มีเรียกนี่หยัง
กูสิเลี้ยงแต่บอกปอนก็บอกโบดกูสิดอกมันน่ะมันบ่มา
ได้เบิดจะไปไก่พ่อใหญ่
ฮะ อ๋อ
พาผู้เจ้าผู้เลี้ยงก็ได้ตัว500
ไปหยังก่อน
ไปไหมน้อง กูเอาเงินให้มันผู้ละ500 ใครไปกินเนี่ยอย่างพวกบ่เฮ็ดเวียกมันเลยเปรียบ
เป็นหยังมันกินน่ะ
มันกินน้ำบ่
เออได้บุญ
ได้บุญบ่ โอ้
บ่ได้เรื่องนี้ก็บอกโอ้ยมันบ่ได้เฮ็ดมัน
เจ้าบ่ให้กินบ่ให้กินมึงตีนหินนำตัว
บ่เดี๋ยวผมบอกบ่ได้เฮ็ดมันคือได้กินว่ากูเฮ็ดกูได้กินว่าซั่นเด้มันเอาตัว
ไหนลวดอยู่ไส
ถ้าไปกินไปทุกคนเนี่ยฮะลูก
กินไส
กินห่างเจ
โอ้ยลิ้นมา บุดมันขามันนี่มาโดนเนี่ย
กูเขาแล้วกูสิพาไปกินกูว่ามี อันก็ มันต้องมัดนั่นดอกละเหยียบเอาเลยบ่ล่ะ อันเข่งข้างหลัง เข่ง
ฮะ
เข่ง
ยังก็
เข่ง
ฮะ
เอาใจเข่งอ่ะ
เก่งยังเอามาตัดสวนมัน
บ่
ว้ายว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเอาหลายปลายมันเบา ปลายมันบ่ต้องเอาดอกมันเบา
ต้องไปปลูกแล้วไปหา
นะ
หาแล้วแต่ใต้ตะกร้าไปมันไปอยู่ไป
เออ
ไม่ต้องไปปลูกเขา มันดึกขี้ตมเลยนะ
บ่ไปอันหิวพอมันเด้อท้องเปิด
โอ้
เฮ้ย ฟันกันได้เอ้า
มันดึกมา เดี๋ยวพอฟันได้ฟัน มันดึก
จดจำได
ขี้
เอายาวหำ
้ใจเจ้ากำเจ้าฮะ
หำ หำ เอาทิมเจ้าละไปมันเบา
เอาถิ่มก็ถิ่มที่บ่ได้ไปนั่นแหละ
เอาทิมซะบ่เอาดอก
เออ เอาไปให้เบิ่ง
มันเหลืออยู่หรอก
มันบ่เนาะ
แม่นมันพ่อจำได้กระปุกจำนั่นจ้ะ
เนี่ยคูณเฮ็ดหยังขึ้น
แขวยากยังไง
เออตอนนั้นมันเหลืออยู่ได้เยอะมันเหลือนั่นแหละอยู่ได้เยอะ
ไหน นี่เดี๋ยวผมจะเอามันออกอยู่
ปลูกว่าไอ้มันแล้วแม่สิพาไปกินเนื้อย่างคันแล้วมื้อนี้ไปกินมื้อแลง เหงาจะลั่นใจ หลานมีแต่ผู้บ่าวของเจ้ กำลังเป็นบ่าวโศกโลกเสกเล็กอันนั้นลูกศิษย์นั่นไอโดนั่น <laughs> เว้าเดี๋ยวนี้มาได้ไอโด
โดคนรอ รอรอซื่อๆคุยเสียกพร้อม
ตัดยาวแท้ เสียกแต่ปลายมันดอก
นี่ค่ะ
มันยังยาวไปเลย
จริง
โบมึงเอาไปเลย
เออเราไปเศร้าเมื่อย
ก็เข่งหน่อย
หามกันเด้อลูกมันหนักเด้อ
โบมึงเอาเข่งไงไปกูเสียสละ
ผู้บ่าวบ่ต้องจ้างมันดอกเนาะ ผู้บ่าวเนาะ
ไปบักโกเม่นกับปูบักโกเม่นกับไป บักกุ้งสีกับอีโบมันเฝ้าบ้าน เว้าออกสดให้มันได้ยินก่อน กรุงศรี ตุ่มตัง โด โด <laughs> รัตนาคนสวย ก็นำมากินนี่ล่ะ
จับบ่บด จับเบิด
ยามขุดก็บักเสี้ยนขุดขาย
ผู้เดียว
โอ้ย แม่นเบิดแล้วนี่ ปัดโถ แล้วก็ตัดยาวเลย
ฮะ
ยาว
สั่นเรียกว่าสั่นโพดดี สั่นบ่
ข่อยบ่ตัดแม่มันยาวแล้วข่อย เบิ่งแน่บักหลาทางขึ้นทางลง อันนี้เข่งหน่อยนะมันแม่กิม โอ้ย เข่งสามลำ
ให้แม่
ไอ้เบียร์ จังได๋จะไปคือบักเวีย จังได๋จะไปคือบักเวีย กูว่า กูเห็นมันดูๆ เนาะ มันก็กันตัวก็บักบดกูว่า
ข้างแตกคือกันบ่
ผิดแต่บ่มีหนวด คือบักเวีย เอาไปกูกินได้น้ำอมหนึ่ง โอ้ย ตั้งตุโคอยู่นี่ เอาละเนาะพี่น้อง บ้องทางทั้งหลาย อันนี้คือปลูกมันเด้อนี่เด้อ บ่แม่นลำได้นี่ บ่แม่นฟ้อน มื้อแลงจังสิฟ้อนให้เบิ่ง ฟ้อนลงติ๊กต็อก เป่งเคง เป่งเคง เป่งเคง